ครับท่านสื่อมวลชนที่เคารพนะครับผมแทนคุณครับในนามชมรมสันติประชาธรรมนะครับวันนี้เราได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนที่ถูกหลอกลวงมานะครับการหลอกลวงในครั้งนี้เนี่ยเป็นการหลอกว่า จะมีการระดมทุนเพื่อผลิตซีรีส์กับช่องช่องหนึ่งซึ่งเป็นช่องดังในการทำซีรีส์มีศิลปินในสังกัดเยอะมากนะครับเป็นค่ายเพลงใหญ่ที่สุดของประเทศไทยค่ายหนึ่งและก็เป็นการแอบอ้าง ผู้บริหารช่องดังกล่าวนะครับโดยหลอกว่าจะมีการทำสัญญาศิลปินของค่ายนะครับแล้วก็ตกลงว่าจะมอบเงินให้นักแสดงรายละ 50,000 บาทแล้วก็มีการหลอกลวงว่าขอให้ช่วยให้ผู้เสียหายเนี่ยช่วย ระดมทุนจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆเพราะว่ามีเงินทุนเนี่ยรออยู่แล้วที่สิงคโปร์นะครับโดยผู้เสียหายต้องจ่ายค่าใช้จ่ายในการประสานงานค่าธรรมเนียมเปิดบัญชีค่าตรวจสอบประวัติอาชญากรรมที่เรียก NP 728นะครับโดยการหลอกลวงให้ปลอมแปลงเอกสารมีการปลอมข้อมูลในไลน์แล้วก็ของผู้ช่วยเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศเกาหลีแอบอ้างบุคคลสำคัญของประเทศในการที่ทำงานในกระทรวงการต่างประเทศที่อยู่ในสถานทูตในประเทศต่างๆด้วยนะครับว่าจะประสานงานจะให้ความช่วยเหลือจะดูแลให้มูลค่าความเสียหายนะครับประมาณ20 ล้านขณะนี้อยู่ที่สน.แห่งหนึ่งนะครับและก็ไม่มีความคืบหน้าเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางตัวแทนผู้เสียหายได้เล่าถึง เหตุการณ์ในครั้งนี้เชิญครับ
พี่ๆสื่อมวลชนนะครับเป็นตัวแทนนะครับของผู้เสียหายก็คือประเด็นจริงๆเรื่องนี้ที่เราจะออกมาชี้แจงก็คือเหมือนกับเราจะออกมาเพื่อเตือนภัยสังคมส่วนหนึ่งว่าบุคคลหนึ่งที่ชื่อมีนามว่าเอเวลเนี่ยครับที่เขาเป็น ผู้หลอกลวงฉ้อโกงนะครับที่ทำให้แต่ละคนเนี่ยที่มาวันนี้เสียหายก็คือเราอยากจะมาเตือนภัยสังคมว่าบุคคลคนนี้เป็นบุคคลหนึ่งที่ทำงานในวงการบันเทิงกับทางพวกผมแล้วก็เรารู้จักกันมาก็คือเราเนี่ยอยากจะออกมาชี้แจงว่า เขาเนี่ยเป็นบุคคลคนหนึ่งที่ปลอมแปลงเอกสารเก่งมากปลอมแปลงลายของคนเก่งมากเพื่อหลอกลวงแล้วก็ให้เราหลงเชื่อแล้วก็เสียทรัพย์สินอย่างเช่นวันนี้ที่ผมมาตามเนี่ยคือมันมีครอบครัวของน้องผมคนหนึ่งชื่อน้องโอ๊ตที่เป็นนักแสดง เขา โดนผู้เสียหายคนนี้ครับโดนหลอกเงินไปประมาณ5 ล้านบาทเพื่อบอกว่าจะมาลงทุนทำซีรีส์และบอกว่าจะมีเงินทุนที่ต่างประเทศที่สิงคโปร์รออยู่เอาเอกสารทุกอย่างมาให้หมดและกับเอกสารต่างๆเนี่ยผมมาตรวจสอบก็คือมันไม่มีจริงมันเป็นเรื่องที่ไม่จริงหมดเลยซึ่งก็เลยมารู้เสร็จอันนี้เคสแรกว่าเท่าไหร่ของครอบครัวน้องโอ๊ต5 ล้านมันมีอีกครอบครัวหนึ่งของคุณบุ๋มนะฮะอันนี้ก็โดนไป3 ล้านอันนี้โดนเพราะว่าเขาปลอมแปลงลายของผู้บริหารโรงพยาบาลดังโรงพยาบาลหนึ่งของประเทศไทยนะฮะ พี่บุ๋มเนี่ยก็คือโดนไปประมาณ3 ล้านกว่าบาทเคยคิดสั้นฆ่าตัวตายด้วยแบบว่าคือเป็นคนที่แบบน่าเห็นใจมากฉะนั้นหลังจากที่พวกผมเนี่ยรู้ตัวเกี่ยวกับเรื่องคนคนนี้เราก็เริ่มทำการตรวจสอบ ตรวจสอบ recheck กับคนรอบข้างกันว่าใครโดนอะไรยังไงบ้างก็คือมีอยู่ 2-3 ส่วนอย่างของน้องนักแสดงในค่ายเนี่ยก็จะโดนเรื่องเกี่ยวกับหลอกลวงให้ไปถ่ายทำตัวซีรีส์แล้วบอกว่าจะให้เงินแล้วก็แต่ก็ไม่ให้ซึ่งตอนนี้นักแสดงทั้งหมด10 กว่าคนเนี่ยก็ได้ดำเนินการแบบกระบวนการทางยุติธรรมก็คือร้องเรียนแล้วก็ฟ้องศาลเรียบร้อยแล้วซึ่งทางคุณแม่แอนก็คือเป็นตัวแทนของน้องๆแสดงแล้วก็ของทางผมเนี่ยผมแค่อยากออกมาเตือนภัยสังคมว่าบุคคลคนนี้เราไม่อยากให้เขาอะไปหลอกลวงคนอื่นๆอีกอยากให้เขาหยุดทำพฤติกรรมตรงนี้ให้สังคมได้รับทราบว่าคนคนนี้ไม่ควรจะหลอกคนอื่นแล้วก็ให้หยุดทำพฤติกรรมแบบนี้แล้วก็ผมอยากให้ทางผู้เสียหายอย่างเช่นน้องโอ๊ตครอบครัวน้องโอ๊ตเนี่ยที่เสียหายประมาณ5 ล้านน้องบุ๋มเองแล้วตัวผมเองเนี่ยไปช่วยเขาเพราะเราอยากให้โอกาสเขามาขอร้องว่าโอเคเดี๋ยวเขาจะทำงานจะผลิตซีรีส์ออกมาให้เรามีเงินอยู่จริงหนูก็ไปเช่าไปช่วยบ้านเขาโดนตัดน้ำตัดไฟเขาไม่มีเงินกินข้าวทุกคนช่วยเหลือ support เขาหมดแต่สุดท้ายทุกอย่างที่เขาทำคือหลอกลวงทุกอย่างคือ fake ขึ้นมาหมดเลยค่ะเอกสารเอ่ยไลน์เอ่ยทุกอย่างปลอมหมดมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า ทำไมแบบว่าเราให้โอกาสคนแล้วแบบเขามาทำร้ายเราอย่างนี้พอมารู้ความจริงจากครอบครัวต่างๆที่ผู้เสียหายที่โดนหลายๆท่านเนี่ยเรารู้สึกว่าเราจะปล่อย บุคคลแบบนี้ไว้ในสังคมไม่ได้เราถึงออกมาสู้แล้วก็เราจะดำเนินการเรื่องให้ถึงที่สุดแล้วก็เหมือนที่บอกว่าอย่างครอบครัวน้องโอ๊ตเนี่ยตอนนี้เขาโดนแบบว่าบ้านเขาจะโดนยึดแล้วครับเขาเอาเงินไปจำนองจำนำที่บ้านหมดเลยยายก็ป่วยตอนนั้นก็คือยายก็ไม่มีเงินรักษาตัวยายก็บอกขอเงินหน่อยทางฝั่งผู้เสียหายที่เราลองก็ไม่ให้แต่ใช้ชีวิตสุขสบายไม่ให้ จนมาเจอคุณบุ๋มคุณบุ๋มนี่ก็คือมาเจอก็คือเหมือนที่บอกว่าโดนปลอมแปลงลายของโรงพยาบาลใหญ่ก็คือ เสียหายไป3 ล้านก็เคยคิดสั้นที่แบบว่าจะฆ่าตัวตายแต่พอดีเห็นเป็ดหันไปมองลูกอยู่ก็เลยแบบว่าหยุดชะงักทันเพราะว่าเราเข้าใจความรู้สึกของผู้เสียหายแต่ละคนฉะนั้นก็เลยอยากให้ ทางครอบครัวน้องโอ๊ตหรือพี่บุ๋มเนี่ย ได้อธิบายนิดนึงน้องเมย์ก็เป็นผู้เสียหายคนหนึ่งก็โดนไป150,000ขายเครื่องมือทำมาหากินไปเหมือนกันเพื่อไปช่วยเหลือคุณคนนี้แต่ครั้นี้เหมือนที่บอกว่าเขาไม่เคยสำนึกบุญคุณตรงนี้ของคนที่เคยช่วยเหลือเขาเลยเขาไปบอกคนอื่นว่าเขาโดนกระทำตลอดฉะนั้นน่ะถ้าผมคิดว่าเขา บริสุทธิ์จริง เราเปิดโอกาสให้เขาออกมาชี้แจงต่อสู้ถ้าเขากล้า เรายินดีเลยของการยุติธรรมมีฉะนั้นผมอยากให้พี่ๆสื่อมวลชนฟังครอบครัวของทางน้องโอ๊ตที่เขาโดนเยอะสุดประมาณ5 ล้านแล้วก็ของคุณบุ๋มที่เขาโดนประมาณ3 ล้านน่ะลองฟังเขาชี้แจงนิดนึงเขา
สร้างโปรเจกต์ซีรีส์ขึ้นมานะครับโปรเจกต์หนึ่งแล้วก็มีเอกสารให้ผมดูครับแล้วก็ชวนผมลงทุน เพราะว่าตอนนั้นมีเพื่อนคนหนึ่งก็คือเขาจะชวนผมเปิดคลินิก ผมก็เลยปรึกษาเขาครับแล้วก็เขาก็เลยแนะนำให้ผมไปลงทุนกับเขาครับอันนี้เบื้องต้นนะครับ
ยาย หลานเอาเงินยายไปเท่าไหร่ยายบอกเลยตอนที่เสียหายไปเนี่ย
ค่ะเพราะดิฉันก็ เป็นยายน้องโอ๊ตเขาบอกว่ายายรวมค่ะ รวมไปลงทุนกับโอ๊ตว่าเดี๋ยวเขาก็จะคืนให้ เพราะยายจะต้องรักษา ตัว เพราะเป็นโรคหัวใจเป็นโรคเข่าค่ะ แล้วพอเสร็จแล้วเขาก็เอาไปเขาก็ไม่มาให้เลยเขาก็เงียบไปเลยค่ะเพียงแค่นี้ค่ะ
บ้านใหญ่
ไม่โดนทั้งหมดอะผมกับแม่ครอบครัว
ครอบครัว
อ๋อครอบครัว
หมด5 ล้านจนเอาบ้านเข้าจำนอง
อ๋อ
ใช่ครับ ผมยายแล้วก็มี
พี่บุ๋มเนี่ยครับพี่บุ๋ม3 ล้านเนี่ยค่ะพี่บุ๋มโดนปลอมแปลงลายเนี่ยค่ะอันนี้คือสำคัญเลยครับปลอมแปลงเอกสาร
ค่ะ ค่ะของครอบครัวเราเองก็คือ เป็นพนักงาน ธรรมดานะคะแล้วก็รู้จักกับเขาแล้วก็เขามาขอโอกาสตรงที่ว่าอยากจะทำงานให้ประสบความสำเร็จแล้วก็อ้าง คลินิก นะคะศัลยกรรมที่เป็นชื่อดังนะคะแล้วก็ จะไปทำงานให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ story เหมือนกันสร้างเอกสารปลอมลายปลอมให้เราหลงเชื่อแล้วเราก็สงสารแล้วก็ช่วยเหลือเขาไปค่ะ
ไม่เอาไม่พูดเลยไม่ไปพูดไปพูดไปเธอก็โดน โอกาสมาแล้วเนี่ยแม่แอนเนี่ยน้องเป็นตัวแทนน้องๆนักแสดงพูดได้
ในส่วนของเมย์นะคะก็คือว่าเขาให้เมย์มาเป็น CEO ในค่ายแต่ว่าค่ายของเขาที่เขาทำขึ้นเขาก็ไม่ได้จดทะเบียนอย่างถูกต้องนะคะก็คือเป็นค่ายที่สร้างขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนจากชื่อเดิมเป็นชื่อใหม่แล้วก็สร้างชื่อใหม่ไปเรื่อยๆแล้วก็ หลอกให้เราไป บอกว่ามีลายปลอมจากสถานทูตไทยในต่างประเทศค่ะอย่างเช่นประเทศเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยว่ามีผู้ใหญ่เป็นคนติดต่อให้ เขาไปถ้าเราไม่ไปเนี่ยงานก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหานะเราต้องไปนะแล้วเขาก็แคปไลน์มาให้เราดูว่าเราต้องไปก็เลยหาเงินพาเขาไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาไปเจอสุดท้ายเราก็ตรวจสอบมาว่าไลน์ผู้ใหญ่คนนั้นที่อ้างว่ารู้จักสถานทูตแต่ละประเทศก็ไม่ได้รู้จักเขาแล้วก็ พอไปที่ประเทศเกาหลีใช่ไหมคะมีผู้ช่วยท่านทูตก็คือเราก็ถามเขาว่าเขารู้จักคนคนนี้ไหมเขาได้คุยเรื่องนี้ไหมเขาก็บอกว่าเรื่องนี้เขาคุยจริงแต่ว่าไม่ได้มีใครติดต่อให้เขาเป็นคนติดต่อเข้าไปเองแล้วก็เขาก็สร้างไลน์เหมือนแคปไลน์ปลอมมาเหมือนกันว่า แอบอ้างอะค่ะแอบอ้างของเป็นผู้ช่วยท่านทูตที่เกาหลีด้วยค่ะเราตรวจสอบมาแล้วทุกคนก็ยืนยันว่าเขาปลอม ไลน์
แม่แอนพูดถึงเกี่ยวกับน้องๆนักแสดงหน่อยค่ะ อันนี้เป็นตัวแทนน้องๆนักแสดงของซีรีส์ค่ะที่แม่แอน
แม่เป็นตัวแทนของเด็กๆทุกคนแล้วกันนะคะ เพราะว่าเด็กที่เล่นเรื่องนี้โดยประมาณก็ 20 คน ซึ่งเด็กก็มีสัญญาในสัญญานี้คือถ้าอยู่ครบจะได้คนละ50,000แล้วก็คิวงานก็คือคนละ5,000ซึ่งน้องก็ได้ทำการถ่าย PR ถ่ายอะไรไปแล้ว2คิวก็ยังไม่ได้เงินเลยเราก็เลยรวมตัวกันเพื่อฟ้องศาล เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเด็กๆซึ่งเด็กอ่ะเสียเวลาไป ปีครึ่ง ทำงานให้เขามาปีครึ่งออกงานโชว์ทุกอย่างมีทุกอย่างอยู่ในเฟซของเขาในไฟล์ของบริษัท แต่เด็กไม่เคยได้เงินอะไรเลยเราเลยอยากจะเรียกร้องว่าเด็กสมควรได้เราก็ไม่อยากให้ไปหลอกเด็กคนอื่นอีก ความฝันของเด็กๆอย่าทำลาย เพราะเขาอยากจะมาเดินตรงนี้เขาทำด้วยใจจริงแต่เขากลับเอาชีวิตของเด็กมาเป็นเครื่องล้อเล่นแล้วไปหลอกเงินทุกคน ซึ่งทุกครอบครัวมีปัญหาค่ะ แต่ไม่อยากให้เขาทำอย่างนี้ต่อซึ่งปัจจุบันเขาก็ยังมีความสุขนะคะเห็นโพสต์เดินทางไปต่างประเทศไปกินอาหารหรูนู่นนี่นั่น ก็เลยอยากจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
นี่เป็นเอกสารที่ไปฟ้องมาใช่ไหม
ใช่ครับที่ไปแจ้งความตอนนี้ตำรวจเรียกหมายเรียกไป2 รอบแล้วนะครับแต่ผมไม่มั่นใจว่าเขาไปเจอทางเจ้าหน้าที่หรือยัง อันนี้เอกสารที่เหมือนที่บอกอันนี้เอกสารตัวนี้ครับเป็นเอกสารใบ NP 2728ที่เขาบอกว่ามีเงินอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์32 ล้าน พอตรวจสอบแล้วเอกสารตัวนี้ไม่มีจริงคือผมปรึกษาทนายดังส่งให้ทางแบบทนายตรวจสอบเขาก็บอกไม่มีจริง เงินตัวนี้ก็คือเป็น story ของทุกคนหมดการที่เขาไปหลอกลวงไปบอกคนอื่นบอกว่าจะมีเงินโปรเจกต์ซีรีส์จริงเนี่ยเขาใช้ story เดียวกันเลยว่ามีเงินจากประเทศสิงคโปร์จากคนคนนี้แล้วก็เอกสารตัวนี้ส่งให้ทุกคนว่าเนี่ยเดี๋ยวเงินจะได้แล้วนะวันนี้วันนี้วันนี้นะบอกทุกคนหมด story เดียวกันหมดเลยครับตอนนี้นะครับคือผู้เสียหายเนี่ยที่พวกผมรวมผมได้ประมาณ14 คนเนี่ยก็ประมาณ10 กว่าล้านและยังมีบางส่วนนะครับที่เราติดต่ออยู่แต่เขายัง รวบรวมเอกสารตอนนี้ว่าเขาเสียเท่าไหร่มันมีคนหนึ่งครับที่อยู่ที่เชียงใหม่ตอนนี้ผมกำลังประสานกับเขาอยู่ก็โดนไปหลายล้านบาทเหมือนกันเดี๋ยวพี่วุฒิที่เป็นนักแสดงนะฮะของน้องๆที่เคยมาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ก็โดนไปประมาณอีกแสนกว่าบาทเหมือนกันนะฮะรวมๆแล้วค่อนข้างเยอะเหมือนที่ผมบอกว่าตอนนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาจะอยู่ที่ไหนยังไงหรือว่าเขาจะมีเงินชดใช้หรือเปล่าแต่สิ่งที่เราออกมาพูดทุกคนออกมาพูดเนี่ยคือเราต้องการจะเตือนภัยสังคมว่าบุคคลคนนี้ครับนามสมมติเอเวลเนี่ยครับเป็นบุคคลที่ เราไม่อยากให้เขาเนี่ยมาขายฝันเด็กหรือว่ามาหลอกลวงทำพฤติกรรมแบบนี้กับสังคมฉะนั้นก็เลยแบบว่ารวมตัวผู้เสียหายมาชี้แจงแล้วก็มา อะไรนะพี่มาขอความช่วยเหลือใช่ครับว่าเขาจะได้ไม่ต้องโดนหลอกแล้วก็ไม่หลอกคนอื่นเพราะว่าผมห่วงว่าตอนนี้เขาคลุกคลีกับกลุ่มบุคคลของพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กๆหลายๆคนอยู่เรากลัวว่า เอเวลครับนามสมมุตินะฮะเอเวล ใช่ครับผมอันเนี้ยเรากลัวมากเหมือนที่บอกว่าตระกูล ไฮโซตระกูลดังท่านหนึ่งเป็นตระกูลดังเลยครับก็โดนปลอมแปลงไลน์เขาก็ปลอมแปลงไลน์เหมือนกันว่าเขารู้จักบุคคลคนนี้ดีซึ่งจริงๆพี่คนนี้ครับที่เป็นทายาทตระกูลดังเนี่ยเขารับทราบเรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็ได้ส่งทนายมาประสานงานกับทางพวกเราตลอดแล้วก็ประสานงานทาง CA Cyber ไปด้วยให้เราเข้าไปคุยซึ่งเขาก็ยินดีที่จะแบบว่าช่วยเหลือเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดเหมือนกันอย่างเงี้ยฮะ
ได้นำกลับเรียนต่อท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับเพราะว่าได้ทำหนังสือถึงท่านแล้วก็เดี๋ยวจะได้รวบรวมข้อมูลนะครับส่งเพิ่มเติมให้ท่านด้วยนะครับวันนี้ต้องขอความกรุณาพี่ๆสื่อมวลชนช่วยกัน เตือนภัยนะครับให้กับ สังคมด้วยนะครับเพราะว่าความฝันเมื่อกี้นะครับของที่คุณแม่พูดเนี่ย คือผมว่าเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยหลายคนก็มีความฝันแล้วก็มีความสามารถในการที่จะเข้าสู่วงการบันเทิงซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับแล้วก็พ่อแม่ก็พร้อมสนับสนุนลงทุนอะไรต่างๆให้แต่กลับกลายไปเจอคนที่หลอกลวงนะครับแล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยก็จะมีปมในใจว่าต่อจากนี้ไปเขาจะไว้ใจใครจะเชื่อใจใครได้หรือเปล่าแล้วความฝันที่เขามีเสียเวลาไปปีครึ่งนะครับแล้วก็เสียเงินเสียทองหมดเนื้อหมดตัวจนเอาบ้านไปจำนองนะครับนะแทบจะต้องถูกยึดแล้วนะแม่ก็คุณยายก็ไม่สบายด้วยนะครับก็ขอความกรุณาช่วยกันตีแผ่เรื่องนี้ให้สังคมได้รับทราบแล้วก็ เดี๋ยวจะพยายามเร่งรัดเรื่องของคดีความให้ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ